เจ้ลอตเตอรี่อยู่ไสล่ะแม่หมู
อยู่เฮียนพุ้นแล้ว
อยู่เฮียนบ่
จ้ะ
นะครับ เจ้ลอตเตอรี่ยังคือได้เด้งแท้ละมื้อนี้
โอ้ย
เอ้า
เขาแน่เนาะ
แม่หมูบ่ได้เด้งนำหมู่บ่
บ่อยากพาก
ท่านผู้ชมเอ้ย แม่หมูบ่มักนำเด้อพี่น้องเด้อ
ดวงไผดวงมันเนาะค่ะผู้ชม
นะครับ อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงบ่ายจะค่ำแล้วนะครับ หลังจากลุ้นรางวัลนะครับผม งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568
ย่างขา
ปาด
ขาลอยไปเนี่ย
พี่สาวบ่าวเฒ่าก็ฝันแม่นคักเนาะแม่หมูเนาะ
แม่น
ยายอ้วนไหม
ปาด สมกับเพิ่นมาเฮ็ดบุญอยู่เด้ บุญใหญ่เพิ่น
พระธุดงค์มาเขียนให้
โอ้ย แม่นเนาะ
เอาเงินให้ไปซื้อพร้อม
แม่น
เอาเงินใส่แล้วก็เขียนใส่กระดาษให้ไปซื้อเอาเด้อ
แม่หมูว่าแล้ว
579 กับ 5995
เพิ่นเป็นงานใหญ่
เออ งานบุญ
บ่าวเฒ่าเพิ่นก็มาเฮ็ดงานซอยพี่สาวเพิ่นเป็นบุญเป็นงาน อู้ มาอีหลีเนาะ
แล้วก็แม่หมู
ว่าจังใด
ยังขนคิงลุกอยู่ ที่บ่าวเฒ่าฝันว่าปู่มางานบุญนะ
โอ้ย นั่นเห็นบ่
ปู่ 578 แม่นแต่แม่นเพิ่นมาให้คัก
มันให้คัก
สาธุบุญ
แม่หมู เห็นบ่ มื้อเช้านี่แม่หมูยังว่าบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ลุง แม่หมูยังว่าอยู่เด้อมื้อเช้านี่
โอ้ย พี่น้อง เว้านี่ยังขนลุกอยู่พี่น้อง เพราะว่าปู่คุกคี บ่าวเฒ่าคุกคีกับปู่ช่วงที่ปู่จะกับแม่หมูนี่ ช่วงที่ปู่จะ
ปู่เข้าโรงพยาบาลเนาะ
โรงพยาบาลก่อนปู่มรณภาพพี่น้อง
โทรหาแต่บ่าวเฒ่า
เดิกปานใดปู่ก็โทรมาหาแต่บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า เออ นะครับ ก็จนว่าบ่าวเฒ่าก็จนได้ไปหาปู่อยู่โรงพยาบาลตลอดพี่น้อง สมกับปู่ที่เพิ่น
แม่น
เนาะ เพิ่นมาให้โชค งานบุญเพิ่นก็ยังมา
เพิ่นนำบ่าวเฒ่าตลอด
มาแล้วก็ประกาศใส่ไมค์พร้อม ที่บ่าวเฒ่าฝันว่า
จ้ะ
596
โอ้ยเนาะ
ปาดจบเด้อบาดมาฝันย้ำให้แม่หมู
แต่ว่าเกียบมันเข้าสามตัวนี่เนาะ
แม่หมู มาฝันย้ำมื้อเช้าที่ลงให้ FC อย่าลืมเด้อ ฮ้องมาคักอยู่หน้าบ้าน
น่ะ ลุงก็ว่ามีแต่ว่า 578 578 อยู่ แม่หมูก็ว่าบ่แม่นเลขเข้าละบ่ แม่หมูก็ยังว่าเลย
โอ้ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เน้นอยู่
เทิงว่าฝันว่าได้เข้าได้ของแม่นบ่
96
เทิงได้จับปลา เลขก็เข้าคักๆ แม่หมูก็ยังคิดเลย
ก่อนสิแจ้ง ปาดพี่น้อง แม่น คือเป็นจังซี่ ขนคิงลุกพี่น้อง ไปใส่ละเจ้
พุ่นเจ้อยู่พุ่น
คือได้เตะไอ้เด้งให้แม่หมูพี่น้องเอ้ย แม่หมูบ่ได้เด้ง
แม่หมูขา
ยายอ้วน โอ้ ฝันแม่นเด้อยายอ้วนเด้อยายอ้วน กลับไปอยู่กับบ้าน ไปอยู่นำลูกสาวจากอำเภอเจริญศิลป์แล้ว เจ๊ไปอยู่ไหนล่ะเจ๊ บ่มันไปเด้งอยู่ในบ้านล่ะบ่ เจ๊ล่ะเจ๊ ปาด อับเจ๊มาทางพี่ เจ๊มาทางพี่ มาทางพี่เจ๊ เดี๋ยว อย่าลืมโทรหาจากนครพนมเด้อ เดี๋ยวลงต่อเลยเย็นนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สดใสเถอะเจ๊ เจ๊เอาเด้งได้ก่อนเจ๊ ถ้าเด้งได้ก่อนเจ๊ เอาเจ๊ เอาเด้งให้ FC เดี๋ยวมาเจ๊ ดึง เอาแม่หมูข้างๆ นึก ดึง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  เอาเจ๊
มันบ่ไหวแล้วแม่หมู มันไปบ่ได้ขาแล้ว
แม่หมูพี่น้อง
เต้นบ่ได้แล้ว ปาด ร้อนมาแล้ว
ดีใจนำเพิ่นดอก
แบบบ่นวลดอก
เจ๊เพิ่นก็บ่นั่นดอกพี่น้อง
บ่าวเฒ่าก็เน้นคัก 95 96 78 เด้อ แม่หมูเพิ่นบอกแม่หมูน่ะ แม่หมูว่าเพิ่นตาเพิ่นมั่นใจ
อ่ะใส่เจ๊
แม่หมูยังว่าอยู่
ท่าเต้นเลย ดึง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  ดึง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  ดีใจนำนครพนมเพิ่นเนาะ ป๊าด
ดีใจให้เจ้ดิ เจ้ดีใจเพิ่นเข้า
เห็นบ่พี่น้อง ย้ำให้คัก เพิ่นก็ย้ำมาหาเด้อ
เจ้กินแห้ว
เจ้ นี่ พี่น้อง เบิ่งพี่ท่านผู้ชม เบิ่งลอตเตอรี่บ่าวเฒ่า 95 ไม่ตั้ง ป๊าด
เออ จะชุดห้าใบ
แล้วก็ 59 อีก เดี๋ยว 59 เดี๋ยวเอา 59 มาให้เอฟซีเบิ่งนำ ท่านผู้ชม นี่แม่หมูจับดู อันนี้ชุด 59 เด้อพี่น้องเด้อ เสียดาย ชุด 59 กับ 12 ใบ ชุด 95 กับ 12 ใบ ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวเฒ่า
เสียดายเนาะ บ่าวเฒ่า
เสียดาย ล่างเป็น 52 เป็น 59 ให้บ่าวเฒ่าสักกะบอ เจ้ ป๊าด จากนครพนมย้ำคัก แล้วก็เลขดังในกระแส จากเมืองเลยหนองทราย 95 95 ตรงๆ
เต็มๆ เลย
แม่นบ่
เข้าเต็มๆ
เบิ่งแล้วบ่แม่หมู
เบิ่งแล้วค่ะ
ป๊าด
แต่ว่าเจ๊ก็เต้นแฮงๆ ดอก เพราะว่าเจ๊
ท่านผู้ชม เจ๊แล้วมัก 96 เจ๊แล้วมัก 96 แต่ว่าดีใจกับป๊าดจากนครพนม
แม่น
เจ๊แล้วดีใจนำบ่าวเฒ่าพี่น้อง
เจ๊ดีใจนำบ่าวเฒ่า แต่ว่าเจ๊บ่ถืกก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเจ๊ปกติ มันเป็น
เจ๊ ดวง เจ๊แล้วจะเป็นคนสดใสจังซี่ล่ะท่านผู้ชม เออ พูดนะ
ดีใจนำบ่าวเฒ่า
แม่หมูคือเป็นบ่ซื่นบ่สวง
ซื่นตัวเราเนาะ
ไปนำกันก็บ่มักนำบ่าวเฒ่าไป
แม่หมูน่ะมัก 91 มักหลาย ที่ว่าลูกเอากุ้งเน่ามา
กุ้งเน่ามาให้
คุณไปออก พ.ศ.
แต่ว่าความฝันบ่าวแม่หมูนี่ก็เข้าเด้ บ่าวเฒ่าเขียนให้ บ่าวเฒ่าเขียนให้เอฟซีอยู่ เพิ่นฝันว่าลูกชายเพิ่นเอา
ย้อนว่ามันตัวเก่านี่ล่ะ
ฝันว่าลูกชายเพิ่นเอากุ้งเน่ามาให้ ลูกชายเพิ่นอายุ 25 บ่าวเฒ่าเขียนให้เอฟซีอยู่
เป็นเด็กน้อย
เอ้า มื้อนี้วันหยังก็เจ๊
วันอังคาร
เอ้า ไปซื้อลาบ
โอ้ ลาบ
กินลาบมื้อนี้ นี่เจ๊คือเป็นหน้าจังได๋
โอ้ย เจ๊ซอก ก็ยังว่าเจ๊ซอกดิ้น
บ่ สดใสแต่บ่าวเฒ่าผู้เดียว
สาธุ เป็นจัง
ดึง
ดีใจ
ดึง บ่าวเฒ่า มันก็ดึงได้อยู่
เจ๊ ผมก็นึกว่าเป็น 795 เนาะ
ก็ดีใจ
เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็เข้าหลายสำนักอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผู้ใดไปตลาดให้เจ๊บ่
ให้เจ๊ละไป
เจ๊ไปตลาดนะ ให้เจ๊ไปตลาดซื้อเนื้อมาลาบสู่ตาวินกิน ฉลองตัว อันนี้บ่ถืกเฮาก็จังจ้ำปลาร้าจ้ำปลาแดกไป
ปลาร้าก็บ่อึด
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ได้อพี่น้อง ปลาร้าต้องปลาร้าบ้านดองเมืองเลย
เจ๊ เป็นนำเจ้าละกักตุนปลาร้าไว้หลายนะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผม ความฝันบ่าวเฒ่านะครับ โอ้ ฝันคักฝันแน่นะพี่น้อง ย้ำมื้อเช้านี่ก็ปู่มาย้ำว่าอย่าลืมเด้อ ก็เน้นคักนึงว่า 578 จะมาบ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ไว้คักแล้ว 5995 ท่านผู้ชม มาตัวเน้นเลยนะครับ จังหวัดทวนแล้วปลายปีมาจนได้เนาะพี่น้องเนาะ 5995 นะครับ ความฝันบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับผม พี่สาวบ่าวเฒ่านี่ก็ฝันคัก นะครับ ฝันคักนะครับ ปู่เขียนใส่กระดาษ แล้วก็เอาเงินให้พร้อม ปู่ธุดงค์เพิ่นว่า ไปซื้อเอาเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า 579 เขียนตัวสีแดง 59 มา 95 นะครับท่านผู้ชม พี่สาวบ่าวเฒ่ายายอ้วน โอ้ เพิ่นว่านะ ปู่จะมาให้โชคบ่ เฮ็ดบุญแล้วจะกลับบ้านเนาะครับผม แล้วก็ชุดล่างพี่น้อง ย้ำให้เอฟซีอยู่ ย้ำคักมื้อเช้านี่ก็ได้ 5 พี่น้องนะครับ หลัก 5 เด้อนะครับผม 59 ไปบนนะครับ บ่มี 52 ท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะครับ 59 ไปบนนะครับ จากนครพนมนะครับ จากนครพนมนะครับ เน้นคักมื้อเช้านี่ก็ได้ท่านผู้ชม ย้ำให้เอฟซีคักนะครับ 59 95 เน้นหลัก 5 เพิ่นว่านะครับ ทางนครพนมบ่าวเฒ่าก็ย้ำให้เอฟซี เพิ่นบอกมา เพิ่นว่าถ้าเพิ่นเน้นหลัก 5 ก็คือตั้งแต่ 50 ฮอด 59 นะครับ 59 ตัวเน้น เน้นตั้งแต่ต่องวดเลยท่านผู้ชมนะครับ ที่บ่าวเฒ่าหยิบลอตเตอรี่กันนี่ละ เพิ่นสั่งมา 59 กับ 98 นะครับ เสียดายนะครับท่านผู้ชม 59 95 ไปบนนะครับ แต่ว่านี่ก็มาของเพิ่นเลย มาตัวเน้น มาตัววงเลยนะครับ จากนครพนมนะครับผม 9 เพิ่นเด่น 5 กับ 9 มา ก็มาทั้ง 9 กับ 5 ท่านผู้ชมนะครับ เลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดี เลขเด่นเลขวิ่งนี่ครับ ชุด 3 ตัวก็ 590 ถ้าเฮาตัดเอาชุดนี้ก็แค่ 59 95 90 50 แค่นั้นนะครับ มา 95 นะครับท่านผู้ชม จากเมืองเลย ลูกสาวเจ๊ลอตเตอรี่น้องทราย เลขดังเลขกระแส 95 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ โอ้ งวดที่ผ่านมาก็ 25 มา 52 นะครับ ก็ถือว่ามาสองงวดแล้วที่พี่น้อง เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ จับตาดีๆ อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินดีนะครับ เดินดีนะครับผม 95 ตรงๆ นะครับ แม่หมูฝันท่านผู้ชมนี่ลงให้เอฟซีนี่ ลูกชายเอากุ้งเน่ามาให้นะครับ อายุลูกชาย 25 ย่าง 26 25 มา 52 พี่น้องนะครับ แต่ว่า 91 กุ้งเน่า 91 บ่มา ตัวที่เพิ่นเน้นนะ เพิ่นก็มักคักมัก 21 ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ ชุดล่างนะครับ 25 นี่ปู่ว่าอีกสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ติด 3 กับ 4 ปู่จับมาให้เป็นตัวกันตัวรอง ปู่ว่าถ้ามาคือมา 52 25 ปู่ศรีสะเกษนะครับ 25 มา 52 ล่าง โอ้ แม่นของปู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นตัวเน้น มาตัวรองตัวกันนะครับ มาตัวกันพี่น้อง 25 52 เพราะว่าบ่ติด 3 กับ 4 ปู่ว่าเป็นเด่นอีกสูตรจับมาให้ ถ้า 3 กับ 4 บ่มาจะเป็น 25 52 นะครับ ปู่ว่าเนี่ยครับ วิ่งบน 5 มาอยู่นี่พี่น้องนะครับ วิ่งบน 5 นะครับ 5 มาหลักหน่วย 95 นี่ ความฝันปู่กะ 258 ถ้าตัดก็ได้ 52 ท่านผู้ชมนี่ ปู่ศรีสะเกษแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม อ.เมฆบึงกาฬ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 5 ท่านผู้ชม 59 นะครับ 59 ไปบนนะครับ ไปบน 95 นะครับ 59 ไปบนนะครับ แต่ว่า 5 ก็ถือว่า 5 หลัก 10 ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ชุดล่างนะครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ 95 ตรงๆ นะครับ ให้ล่างไปบน โอ้ แต่ว่าเพิ่นให้แค่ชุดเดียวพี่น้อง ถ้าติดไว้ก็ถือว่ามาของเพิ่นอยู่นะครับ 95 ตรงๆ นะครับ อ.สัง 2 กับ 8 พี่น้อง 521 ชุด 3 ตัวชุดเน้น ถ้าเฮาตัดเอาก็ได้ 52 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเด่น 2 นะครับ เพิ่นบ่ได้ 25 เพราะว่า 25 มันงวดที่แล้วออกแล้ว งวดที่เพิ่นก็ว่า 3 ตัว 521 ถ้าตัดก็ได้ 52 อยู่นะครับ อ.สังนะครับท่านผู้ชม โอ้ เน้น 2 เลยนะครับ อ.สัง สูตรปู่ 578 นะครับ เด่น 5 กับ 1 อันนี้บ่าวเฒ่าเอาสูตรพ่อเซียนทองมาเป็นตัวเด่นนะครับ เอาสูตรปู่ 578 มาเป็นตัวติดนะครับ สูตรพ่อเซียนทองก็ถือว่าเดินดีท่านผู้ชมนะครับผม อ.ชมพู่นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 5 นะครับ วิ่งบน 9 นะครับ เลขเด่นถือว่าเดินดีมากตัวเน้นเลย บนเด่น 9 ล่างเด่น 5 นะครับ โอ้ เลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดี ลุงส่งนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 ท่านผู้ชมนะครับ จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ 5 นะครับผม พ่อจ่อยอุดรท่านผู้ชมวิ่งล่าง 5 ตัวเดียว จับคู่บ่เข้า 5 หลัก 10 พร้อมนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับผม อ.สารคามนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 พี่น้อง มีแต่ 94 บ่มี 95 จับคู่ไม่เข้า ก็ถือว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดีนะครับ เซียนโอเล่ท่านผู้ชมนี่ เลขเด่นเลขวิ่ง 2 4 5 นะครับ 52 มานำกันชุด 3 ตัว 521 524 ถ้าตัดเอาได้ 52 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เซียนโอเล่นี่ถ้าตัดได้เอาได้ 52 ตรงๆ เลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีนะครับผม พ่อยโสธรนะครับ ลงให้เอฟซี งวดแรกก็ถือว่าเด่นเพิ่นเดินดี 5 นะครับ 5 หลัก 10 ล่างนะครับ แม่นของเพิ่นอยู่นะครับ ครบบนมาแต่ 9 ท่านผู้ชม ครบบนมาแต่ 9 แต่ว่าเพิ่นก็ย้ำว่าชุดล่างเพิ่นแม่นนะครับผม เซียนดินนะครับ มาแต่เลขเด่นท่านผู้ชมนะครับ วิ่งบนมา 9 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่างมา 5 นะครับ ถือว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดี จับคู่ไม่เข้านะครับ ชุดบน โอ้ เน้น 97 ออก 95 ล่างเน้น 57 ออก 52 ท่านผู้ชมนะครับ 10 บนถือว่าเดินดี 9 หลัก 10 บนนะครับ เซียนดินนะครับผม พ่อค้าขายปลาพี่น้องเอ้ย 56 6 กลับเป็น 9 นะครับผม บ่เข้านะครับ นึกว่าไอ้ได้เด้งเลย ได้เด้งเลย นึกว่าเมื่อยเด้งได้นั่ง
สิซักผ้าทำงานบ้าน
ให้เจ้ไปซื้อเนื้อมาลาบท่านผู้ชม
จ้า
เจ้จะปั้นผ้า
ปั้นผ้า
เจ้จะปั้นผ้า
จังสิไปซื้อเนื้อ
แม่หมูมากินลาบนำกันเด้อมื้อแลงเด้อ
จ้า
ท่านผู้ชม ดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะครับ ผู้บ่ถูกรางวัลก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เข้าหลายสำนักนะครับท่านผู้ชม จังไปรับชม บ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมต่อท่านผู้ชมนะครับ นะครับ จังไดเจ๊ คือนั่งนิ่งเนี่ย
นิ่งตัวก็จะไปตากผ้า ฟังบ่าวเฒ่าเว้า
เจ๊จะไปตากผ้า เจ๊ไปตลาดท่านผู้ชม
เจ๊ก็ข้างเขาเจ๊ แม่หมูก็ฟังเพิ่นเว้า
แม่หมูก็เป็นหน้าซีดๆ ท่านผู้ชม
มันก็ซีดเบิดละ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ